ก็ มีเจ้าของมาลัยนะคะโรงท่อนะคะสวนแตงนะคะการกลนะคะ ขอเพลงขึ้นมาเมื่อตะกี้นะคะ เป็นเพลงคนแบกรักนะคะหนูไม่มี <laughs> อยากฟังเหรอคะอยากฟังแต่ว่าหนูเนี่ยไม่มีคู่ร้องนะคะจะให้ครูนิวร้องก็กลัวแขกจะกลับหมดนะคะ <laughs> อ่า อ่าแล้วก็เพลงสาวเมืองกาญนะคะหนูขออนุญาตนิดนึงนะคะเพราะว่าเพลงสาวเมืองกาญครูนิวบอกว่ากำลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่นะคะ อาจจะร้องได้เร็วๆนี้อะไรประมาณนั้นนะคะกำลังเจรจาเรื่องลิขสิทธิ์อยู่นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูมอบเพลงคนแบกรักสดๆเลยดีไหมคะ สักท่อนหนึ่งแม่แม่ขอ อะไรนะคะสาวสวนแตง หนูร้องไม่เป็นเลยค่ะ ตอนอยู่บนรถตู้เนี่ยหนูก็คุยกับคุณนิวนะคะว่าเราควรมีเพลงเขาเรียกว่าเพลงที่ที่มีเนื้อเพลงของจังหวัด อะไรงี้นะคะแต่ว่าหนูเนี่ยกำมัวแต่ทำการบ้านอยู่นะคะการบ้านเยอะมากก็เลยลืมลืมท่องอะไรไปเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะว่าจะร้องให้ฟังสดๆสักท่อนหนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะปีหน้าเจอกันเต็มเพลงแน่นอนค่ะสัญญาค่ะแต่ว่าแอบอีฟไว้ข้างหลัง เดี๋ยววันนี้มอบเพลงคนแบกรักให้ฟังสักท่อนหนึ่งนะคะให้โรงทอดสวนแตงก่อนการกลนะคะ สักหน่อยนะคะ แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคน จวบจนมาพบพี่ยา แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวานเหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวาน จับใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเมื่อกี้แม่ที่ขอมาได้ฟังแล้วใช่ไหมคะอยู่ตรงไหนนะคะ นี่นี่ไหนคะอ๋อนี่ขอได้ฟังแล้วนะคะ <laughs> สักหนึ่งท่อนนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ